สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รั้วโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยา วันนี้หนูจะพาไปชมการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมอื่น ๆ ของโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยาค่ะ ตามหนูมาเลยค่ะ
การพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยา ภายใต้นโยบายในการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมของผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่าย ร่วมกับคณะครูวางเป้าหมายในการเปลี่ยนสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และพัฒนาทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน
และนี่คือแปลงอารยเกษตรและโคกหนองนาของโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยาค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับงานเกษตร เพื่อส่งผลผลิตออกตลาดชุมชน และโรงอาหารของโรงเรียนท่าก๊อค่ะ
ภายใต้คำสอนของความพอเพียง อย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้ โครงการอารยะเกษตรประณีต ที่เดิมเคยเป็นสถานที่ว่างเปล่า แต่ณบัดนี้ได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งอาหารเพื่อการเรียนรู้ เป็นพื้นที่ที่จะช่วยส่งเสริมและพัฒนาทั้งในด้านงานโภชนาการ งานวิชาการ ตลอดจนคุณธรรมและพฤติกรรมอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียน เป็นอาณาจักรแห่งความพอเพียงที่ถูกสร้างขึ้นมาภายใต้ความร่วมไม้ร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างแท้จริงครับ ซึ่งในวันนี้ท่าก๊อสตูดิโอก็จะขอพาทุกท่านร่วมรับชมและรับฟังพร้อมทั้งประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงและประเมินผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษาของท่านผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่ายผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษซึ่งมีหลักเกณฑ์ครอบคลุมดังนี้ครับ องค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษามีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษามีการประเมินความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องมีกระบวนการที่ถูกต้องและผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ โรงเรียนมีการพัฒนางานการบริหารงานวิชาการการบริหารงานงบประมาณการบริหารงานบุคคลและการบริหารงานทั่วไปที่เป็นรูปธรรม มีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนโดยมีการประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงานมีกรรมการสภานักเรียนเครือข่ายผู้ปกครองและจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนอย่างหลากหลายเช่นกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรม ไอ ซี ที มีการพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสมีความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเช่นการให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนเรียนดีนักเรียนประพฤติดีนักเรียนยากจนในทุกปีการศึกษาเพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนักเรียน สถานศึกษามีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้มีการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สร้างและพัฒนาเครือข่ายยกตัวอย่างเช่นการร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนและวัดในการอนุเคราะห์พระสอนศีลธรรมมาทำหน้าที่สอนเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนและวิทยาลัยเทคนิคเวียงป่าเป้าในการอนุเคราะห์ครูผู้สอนเพื่อพัฒนาทักษะทางอาชีพให้กับนักเรียน มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร พร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรในโรงเรียน ให้คำแนะนำปรึกษา สนับสนุนให้ครูเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อนำความรู้มาใช้ในวิชาชีพ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้นั้น คือครูต้องได้รับการพัฒนา โรงเรียนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยเริ่มจากพัฒนาครูผู้สอน ให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ และเจตคติที่ดี สอดคล้องกับการจัดการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางที่พึงประสงค์ ผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่าย จึงได้ริเริ่มพัฒนา และจัดทำรูปแบบการนิเทศภายใน ท่าก๊อ S Model and Pillar เพื่อใช้ในการกำกับติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งได้กำหนดเป็นประเด็นท้าทาย ซึ่งรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ยังได้รับโล่รางวัลนวัตกรรมทางการศึกษา ด้านการนิเทศการศึกษาในสถานศึกษา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่ายไม่เคยถูกดำเนินการทางวินัย แสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพที่เป็นแบบอย่างได้ มีผลงานรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านการดำรงตนตามระเบียบวินัยและจรรยาบรรณที่ดี เกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติเนื่องในวันครู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลผู้บริหารโรงเรียนขนาดกลางระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สุดท้ายแล้ว โรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยา ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่าย และคณะครูตลอดจนถึงบุคลากรทุกคน ขอยืนยันในความมุ่งมั่นและปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะพัฒนากระบวนการบริหารจัดการโดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยาแห่งนี้ ให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาและปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมพื้นฐาน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีจิตสำนึก มีค่านิยมในความเป็นไทย ด้วยความตระหนักมั่นในความสำคัญของการศึกษาว่าเป็นปัจจัยในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคม เพราะเมื่อนักเรียนมีคุณภาพ สังคมก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งสามารถทำรงรักษาความมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้ตลอด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ